สวัสดีครับผมช่างหนึ่งครับจากตะวันโซล่าเซลล์นะครับ เมื่อเช้าก็แก้ไขนะครับในเรื่องของระบบเสียงนะครับที่ เสียงไม่ออกนะครับเสียงไมค์ไม่ยอมดูดเสียงนะครับอันนี้ก็แก้ไขใหม่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่กันที่สถาน นะครับศูนย์พัฒนาคุณภาพโทษทีครับศูนย์พัฒนาคุณธรรมนะครับป่าดงใหญ่นะครับบางอ้อเนาะอยู่ที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นการติดตั้งระบบนะครับโซลาร์เซลล์นะครับ On off grid Hybrid นะครับ ส่วนหนึ่งเพื่อ ช่วยในส่วนของค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าประหยัดค่าไฟนะครับในส่วนของ ที่สำนักสงฆ์ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสำรองไฟนะครับกรณีใช้ในยามที่ไฟฟ้าดับนะครับ ที่นี่เราติดกันอยู่ที่นะครับ15กิโลวัตต์นะครับ5กิโลวัตต์เนาะ ตอนนี้ก็ทีมงานนะครับกำลังติดตั้งในส่วนของ แผงโซลาร์เซลล์นะครับด้านบนหลังคานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของอุปกรณ์นะครับ การใช้งานที่นี่นะครับว่าติดตั้งเป็นระบบไหนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลานะครับ ศาลาสุธรรมานุสรณ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นศาลาที่สามารถรับแสงแดดได้ดีที่สุดนะครับก็คือโล่งที่สุดเนาะเพราะว่าต้นไม้หรือพวกต้นไม้ใหญ่ๆนะครับไม่ค่อยมีนะครับ นอกนั้นจะมีแต่พื้นที่ป่าอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่มีพื้นที่ในการติดตั้งรับแสงเนาะเพราะฉะนั้นแผงโซลาร์เซลล์เราก็จะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือเป็นจุด ศาลานะครับ ห้องประชุมขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ที่นี่ก็ใช้อุปกรณ์นะครับค่อนข้างเกรดพรีเมียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ Battery นะครับชุด control ต่างๆนะครับ ที่นี่ใช้แบบดีเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราเริ่มจากตัว อินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้ก่อนเนาะ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ on grid hybrid นะครับขนาด 7.5 กิโลวัตต์นะครับ X1 นะครับเท่ากับว่าจะเป็นไฟ single phase เนาะ Hybrid G4 ก็คือ Gen 4 นะครับ พัฒนามารุ่นที่ 4 แล้วนะครับ ด้านในอินเวอร์เตอร์นะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับหน้าตาอินเวอร์เตอร์ single phase ขนาด 7.5 กิโลวัตต์นะครับหรือ 7,500 วัตต์นั่นเองครับ เป็นเกรดพรีเมียมนะครับตัวนี้รับประกันยาวนานถึง 5 ปีนะครับ ทำงานเป็น on grid นะครับกลางวันก็ได้นะครับเป็น off grid นะครับสำหรับเวลาไฟฟ้าดับก็ได้นะครับ ได้ทั้ง2แบบเลยนะครับเป็นทั้ง on ทั้ง off ในตัวนะครับ ตัวเดียวจบเลยนะครับ 2 in 1 นะครับ ส่วนชุดต่อมานะครับจะเป็น main box นะครับเอาไว้สำหรับ control สายนะครับ สายไฟจากการไฟฟ้านะครับแล้วก็สายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็สายไฟที่ออกไปยัง load ที่เราจะสำรองไว้ไม่ให้ไฟดับนะครับ ก็จะเป็นกล่องหน้าตาประมาณนี้นะครับดู เรียบร้อยนะครับ แข็งแรงนะครับ เรามาเปิดดูด้านในกันนะครับ ครับด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ มีเป็น off grid breaker นะครับเป็น grid นะครับเบรกเกอร์นะครับ off grid breaker นะครับส่วนตัวนี้เป็น backup Battery นะครับ กับแบตเตอรี่นะครับข้างในก็ จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะก่อน นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับชุด PV เข้า1 2นะครับ อันนี้ชุดไฟฟ้าเข้านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของหมวดนะครับ EPS นะครับ สลับไฟจากโซล่าเป็นไฟฟ้าสลับจากไฟฟ้าเป็นโซล่านะครับ บัญชีนะครับก็ประมาณนี้อยู่ในรูปแบบกล่องสวยงามนะครับแล้วก็แข็งแรงแน่นอนนะครับ ก็มีวิธีการบอกนะครับเป็น single line diagram ให้นะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นชุดที่2นะครับก็คือ main box นะครับชุด control ไฟนะครับ อุปกรณ์ตัวที่ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของควบคุมการแบตเตอรี่นะครับ หรือถ้าเราเรียกเข้าใจกันง่ายๆก็ ใช้คำว่า BMS นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นของ Solax นะครับของ Solax Triple นะครับเป็นรุ่นของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ เป็นกล่อง HV เป็น ไฮโวลต์ครับตัวนี้รับโวลต์สูงนะครับ หน้าตานะครับจะประมาณนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็น ชุดที่อยู่ด้านบนสุดนะครับของแบตเตอรี่นะครับ1ชุดก็สามารถ control แบตได้หลายลูกนะครับ ประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับอุปกรณ์นะครับชุดสายไฟต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอย่างละ2ชุดนะครับ พอเราติดตั้งกันที่15กิโลวัตต์นะครับ เอาไว้นะครับสำรองไฟในห้องประชุมเล็กนะครับห้องประชุมใหญ่นะครับที่นี่ห้องประชุมใหญ่เนาะ แล้วก็จะมีหอพักชายหญิงนะครับที่ จะช่วยให้ประหยัดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ยังไม่ได้เอาลงเนาะอยู่หลังรถอยู่นะครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็นของ Triple เหมือนกันนะครับ เป็นลิเธียมนะครับ นี่ครับ แบตเป็นแบตลิเธียมนะครับเป็นไฮโวลต์นะครับ อยู่ที่ 3.1 กิโลวัตต์ฮาวนะครับ จำนวนทั้งหมด8ลูกนะครับ ที่นี่จะสามารถ ผลิตนะครับเก็บไฟให้เราได้อยู่ที่24กิโลวัตต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ ยังไม่ได้เอาลงนะครับเพราะมันหนัก <laughs> ตอนนี้ก็ให้เด็กติดตั้งในส่วนของแผงโซล่าด้านบนอยู่นะครับ น้ำหนักต่อลูกนะครับ 38.1 กิโลกรัมนะครับ มีจำนวนทั้งหมด8ลูกเนาะ นี่สำหรับแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็ ทีมช่างนะครับกำลังติดตั้งในส่วนของ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ด้านบนหลังคานะครับ ความสูงก็ประมาณสัก 5-6 เมตรนะครับ วันนี้ลมแรงนะครับลมแรงมาก นะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นแผงโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ นี่ก็ทีมช่างนะครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเมื่อเช้าเพิ่งติดตั้ง mounting นะครับก็เลยมีปัญหาขัดข้องทางระบบเสียงนิดหน่อยนะครับ เรามาดูแผงที่ใช้นะครับตอนนี้เป็นแผง mono half cell นะครับ ขนาด540 วัตต์นะครับ จะเป็นของเซราฟิล์มนะครับยี่ห้อเซราฟิล์มเนาะ ครับ540 วัตต์ของเซราฟิล์มนะครับ จะเป็นแผงเกรด tier 1นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น tier 1เลยนะครับ ลมค่อนข้างแรงครับ ตอนนี้ก็ติดแผงไว้ที่19แผงนะครับก็อยู่ประมาณสัก10กิโลวัตต์นะครับประมาณ10,000 วัตต์นะครับประมาณนี้นะครับ เพื่อสำรองไฟแล้วก็ จ่ายไฟให้กับวัดนะครับจ่ายไฟให้กับสถานปฏิบัติธรรมนะครับ ที่นี่เนาะ วันนี้ก็อาจจะขึ้นแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เดินสายนะครับจากแผงโซลาร์เซลล์ลงมา ในส่วนของห้องควบคุมนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับพรุ่งนี้ถึงจะติดตั้งอุปกรณ์นะครับแล้วก็ ติดตั้งในส่วนของพวกแบตเตอรี่ชุด control ต่างๆนะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงนะครับผมอัปเดตในเรื่องของการติดตั้งนะครับสำหรับ ชุด Hybrid On off grid นะครับตัวนี้ของ Solax นะครับ แล้วก็กับแบตเตอรี่ของ Triple นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ผลงานในการติดตั้งนะครับของร้านตะวันโซล่าเซลล์ของเรานะครับ หรือใครอยู่ใกล้ๆบริเวณนะครับ อุบลนะครับอยากจะเข้ามาดูงานติดตั้งนะครับก็ โทรหาผมได้ครับ096นะครับ265นะครับ2465นะครับเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ ว่าของเราจะติดตั้งแบบไหนดีนะครับหรือ อยากใช้ไฟประมาณไหนนะครับลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวติดตั้งงานกับทีมงานก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ